สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำไซรัปดอกหอมหมื่นลี้หรือดอกคิงมกเซ ขั้นตอนและวิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก เราก็จะได้น้ำเชื่อมไว้ทำขนมต่างๆ หรือว่าเอาไว้ ราดกับขนมปัง ราดโยเกิร์ตนะคะ หรือว่าทำขนมที่เป็นขนมจีน เช่นขนมกุ้ยฮัวนะคะ โดยน้ำเชื่อมก็จะมีสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ แล้วก็กลิ่นหอมของดอกหอมหมื่นลี้ด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกล้างดอกหอมหมื่นลี้แล้วพักให้สะเด็ดน้ำ ขั้นตอนที่สองเป็นการทำน้ำเชื่อมนะคะ ให้เราเคี่ยวน้ำเชื่อมของเราจนน้ำเชื่อมเนี่ยเริ่มที่จะข้นขึ้นนะ จากนั้นใส่ดอกหอมหมื่นลี้ลงไปแล้วคนให้ทั่วทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ดอกหอมหมื่นลี้เนี่ยเขากลิ่นเขาออกมานะ หลังจากที่เราลองชิมดูแล้วเราพอใจในกลิ่นหอมของดอกหอมหมื่นลี้แล้วนะคะ เราก็จะมากรองเอาดอกหอมหมื่นลี้ออกนะ แอดมินไม่ชอบรสขมนะคะ ดังนั้นแอดมินจะกรองเอาดอกหอมหมื่นลี้ออก แต่สำหรับท่านที่คิดว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาจะเทใส่ภาชนะเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่อันนี้คือขั้นตอนจบแล้ว แต่ว่าแอดมินจะ แยกดอกหอมหมื่นลี้ออกนะคะ พอกรองเอาดอกหอมหมื่นลี้ออกนะคะ แอดมินก็จะเอาน้ำเชื่อมเนี่ยมาตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาดอกหอมหมื่นลี้ชุดใหม่นะคะ มาโรยอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการตกแต่ง ให้ดูน้ำเชื่อมของเราดูสวยขึ้นแค่นั้นนะคะ จะตั้งไฟประมาณ สิบนาทีนะคะ พอน้ำเชื่อมเดือดอีกครั้งหนึ่งก็จะ ใส่ภาชนะค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำเชื่อมดอกหอมหมื่นลี้นะคะ ที่มีความหอมมากๆเลยนะคะ เอาไว้ตกแต่งหน้าเค้กหรือว่าเอาไว้ทำขนมทานกับขนมปังก็ได้ค่ะ